คือพอ
สวัสดีนะ สายตกครับผม
คนซื้อไป
วันนี้เรามาเก็บตกบ่อเป็นต่อ
ปุ๊บบอนแม่ง ออกหน่อง่าย
เนื่องจากปลาแมตตันขึ้นไม่ค่อยดีครับผม เขาก็เลยให้มาตกฟรีในวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนครับ
เต็มเหมือนกันที่บ้านผมน่ะลูกเต็ม
ไม่รู้จะไปไว้ไหนเนี่ย
ลูกผมเลี้ยงไอ้คนเล็กอ่ะ อยากเลี้ยงก็เลี้ยง
ไม่
ลอง
แล้วพอเลี้ยงแล้วนะ
ดูบรรยากาศครับผม
ทิ้งละ ผมบอกว่าเฮ้ยมึงไปหาอะไรที่กระบะใหญ่ๆแล้วใส่รวมกันไม่ได้หรอ
สภาพอากาศก็
แล้วให้น้ำ
ไม่รู้ <laughs> ท่าไหน
ค่อยนั่ง นี่ก็ไม่ได้รถก็ไม่ได้
เดี๋ยวลองมาชมผลงานกันครับผมว่าจะเป็นยังไง
โรยข้างหน้าก็สวยดีนะแต่ว่าการดูแลมันลำบากหน่อยคือไม่โดนน้ำมากเดี๋ยวเน่าตายอีก
ต้องโดนแดดด้วย
ทำไรอ่ะนี่
ต้องต้นไม้นี่ไม่ต้องคนชอบจริงๆ
โรงงาน ผมนี่ต้องมาสายหาวิธี
ปล่อยทิ้ง
อย่าอย่าอย่าไป
3 โมงรู้เรื่อง อย่างน้อยเราก็กลับบ้าน
เขาบอกว่าตรงนู้นน่ะมีตัวอยู่ตรงนี้มุมนู้น เดี๋ยวพี่จะลองดู <laughs> เมื่อกี้สายรายงานมาแจ้งแล้วยังวีแบดอยู่ ต้องดูว่าเนี่ยตอนนี้อากาศเริ่มนิ่งแล้วผมว่าถ้าอากาศผุบๆเนี่ยมันเหมือนวันนั้นน่ะผมเข้าวีแบดแล้วโดน เดี๋ยวผมจะลองไปเคาะมุมนู้นดู
ลุงนั่งอยู่
เอาตรงนี้แหละ ให้นิ่งๆหน่อย เราดู สีสวยด้วย ปล่อยลงร้อยนะ
ค่อยเคาะเรื่อย
ใช่ค่อยๆเคาะไปเรื่อยแล้วดู วันนี้เราน่าจะรอดเพราะการเคาะปลั๊ก ลองดูปลามันเริ่มแบบเริ่มเงียบมาก โอเคเดี๋ยวลองเคาะดู
แต่ช่วงนี้พัก
กบเป็นไงบ้างอะ
ครับ
หัวเราะทำไม ฮะ
ซ้ายกัดขวากัดหัวจิ้งกบสามย่านนะผม
อันนี้รออะไรเนี่ย เรากินข้าวใช่ไหม
เรากินข้าวหลบแดดหน่อย
ยอดเลย <coughs> ตกปลาคือการพักผ่อน
ตกปลาคือการพักผ่อนครับ
ไม่คิดมาก จริงแล้ววันนี้ก็สนุกนะกบใช้ได้พี่ว่า
ใช่ครับ
พี่มาตกกับกบก็พี่ก็สนุก
วันนี้ไม่ได้พกดวงมาด้วยครับผม
ใช่เฮ้ยจริงเหรอ ปกติพกมา
ต้องพกดวงมาด้วยครับผม มันกัดทุกคนยกเว้นเรา
สู้ไหมเนี่ย
สู้ครับสู้ครับพักแดดหลบแดดหน่อยครับผม
พี่ก็ว่างั้นแหละ แต่ <coughs> พี่มองว่าเดี๋ยวพี่จะเคาะบีแบทอีก ไม่น่าพลาด
บีแบท กัดดีครับผมยอมรับบีแบทกัดดีวันนี้
ไม่น่าพลาดถลอกมาเลยเหยื่อรั่วละเหยื่อรั่ว ปลากัดรั่ว โอ้โห ก็ไอ้ปลาเป็นไงบ้างอะ พี่ปลา เข้าไปหาพี่ปลา
พี่ปา
แค่รอด แค่รอดครับ อย่าหวังว่ารวยแค่รอด
เจ็ด
ทรง
เยี่ยแต่ไกลไว้โทษครับโทษครับขวาครับ โทษครับ เดี๋ยวงานกลับมาก่อน
ผมไงพี่บอย กดเลย
ดูเสียงครับเสียง
โทษนะครับ โอ้ตามดีกว่าเว้ยไม่ไหวแล้วโทษครับนะโทษครับ ไม่ไหวแล้วโทษพี่ โทษครับ
จะบอกวีนะ ป๋าได้อยู่นะป๋า อ๋อ มันมา
ผมว่ามีปลา
นี่ต้องบ่ายๆเนาะ
มาแล้วจ้า ฮะ
บ่ายๆ
ใช่ ผมว่าบ่อยๆเฮ้ย
ระวังพันสายพันสายนะพันสายนะ พันสายนี่นะสายนี่
อะไรวะ
สายโซ่
อ๋อ เจ๊เจี๊ยบขอบคุณมาก
โอเค ระวังคันระวังคัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออต้องสวิงตั้งห่างนี่ปะไอ้ใหม่
พี่ไม่เอามา
ไม่สวิงพี่ก็โอเค
อ๋อ
ป่านี่ใช่สวิงป่าป่าปะเนี่ย
อืม
อ๋อ ไม่มีครีมเหรอ
เดี๋ยวก็โดนจนได้ใช่ไหม งั้นพูดอย่างนี้แหละแล้วผมก็โดน
โอ้
เอายัง
แป๊บปลดให้อ่ะ
เป็นครีมล็อก พอกดแล้วมันจะล็อก โอเค
ยอด
มาอีกตัว แป๊บเดียว5 นาทีมาเลย ยังทำงานอยู่วีแวตตามต่อขอบคุณตาเจี๊ยบมากครับ
ครับผม
ดีเว้ย ต้องตึ้งเลยอ่ะ
อีกแล้ว
ตามหาตาเจี๊ยบตั้งนาน ไม่มีเลยตรงเนี้ยประตูนู้นเฉยเลยอ่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ พักเที่ยงก่อน โอ้โห อาหารวันนี้
วันนี้ ขอพักแป๊บนึงอาหารวันนี้
นี่ดูครับ ไข่ดาวทอดมัน
มีทอดมันเหมือนเดิมทอดมันอร่อยมาก เดี๋ยวพักเที่ยงแป๊บนึงขอพักทานอาหารนึง ตอนนี้ก็เริ่ม ช้าลงปลาเริ่มช้าลงแต่ตอนนี้เริ่มแล้วล่ะตอนนี้น่าจะมีสกอร์อยู่ เท่าไหร่แล้วใหม่6 ตัว
6 ตัว
6 ตัว กับปลาไซส์2-3 เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะสู้อีก3 ชั่วโมงมาดูว่า ปลาวันนี้ จะ ตามได้ target ไหมก็คือ10 ตัววันนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับผมเดี๋ยวขอทานข้าวพักทานข้าวสักครู่ครับผม
เอา เรียบร้อย
แต้ม2ครับ
แต้ม 2
เพิ่งมาครับ
ช่วงเช้า1ตัว นี่ช่วงบ่าย
1ตัวครับ วีแบ็คครับ
1ตัว1 โอเค
ครับผมตอนนี้ เราสู้กันมาถึงช่วงประมาณ3
ได้เวลา
โมงแล้ว3 โมงเย็นเนี่ยผมว่ามันพอแล้วเดี๋ยวเราต้องมีการเดินทางกันอีกเพราะว่าเราอยู่แหลมฉบังต้องเดินทางอีกประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงผมจะมาสรุปปลาให้ดูวันนี้เป็นบ่อเก็บตกเป็นต่อบ่อเก็บตกนะเดี๋ยวต้องบอกแอบพูดนิดนึงว่าวันนี้ตกฟรี เรามาดูกันว่าวันนี้ผมตั้ง target ไว้ทั้งหมด10 ตัว มาดูมานับปลากันว่า10 ตัวจะเป็นไปตาม target ที่ผมตั้งไว้ไหมไปดูนะครับผม วันนี้ปลาของเราวันนี้นี่ดูวันนี้ไซส์ค่อนข้างโต เรามานับดู1 2 3 4 5 6 7 8 <laughs> วันนี้8ตัวครับ วันนี้ แต่ถือว่าสนุก แล้วทางบ่อก็ค่อนข้างจะดีบรรยากาศดีสถานที่ดีที่จอดรถโอเคเลย บ่อกำลังสวย วันนี้ตกฟรีบ่อเป็นต่อ ฝากติดตามช่อง Omiya Fishing ด้วยนะครับผมฝากติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าให้เพื่อนๆชมให้เพื่อนๆดูนะครับผมขอบคุณมากครับ โอ้ยที่อะไรลอยมาวะเนี่ย